แฟนเก่าจะกลับมาไหมณตอนนี้คุณสมยศณตอนนี้ คิดแบบนี้นะเดี๋ยวอาจารย์บัวให้กำลังใจ นะคะ ตอนนี้คุณมีลูกไหม ถ้าคุณมีลูก ลูกอยู่กับคุณ ถือว่าคุณโชคดีนะคุณได้มีเวลา ให้กันและกัน ให้ลูก พ่อแม่คุณอยู่ไหมถ้าพ่อแม่คุณอยู่ นะคนที่รักคุณมากที่สุด คือพ่อและแม่ที่เลี้ยงคุณมา คนเรา เมื่อถึง เขาเรียกว่าหมดบุญ ที่จะสานต่อ ต่อให้เราไปเอาช้างมาฉุด เอาคนมาเป็นร้อยๆคนมาพูด แล้วมาบอกให้ปรับความสัมพันธ์ เขาก็ออกไป เพราะมันหมดบุญสัมพันธ์ แต่ถ้า อยู่สุดขั้วโลก เหนือใต้ที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเป็นคู่แท้กัน ทุกอย่าง มันต้องมาอยู่ด้วยกัน แล้วมันเกื้อหนุนกันและกัน เราสวดมนต์เราทำสมาธิ เมียชอบใส่บาตรสวดมนต์ไปวัดด้วยกัน เนี่ยเขาเรียกคู่บุญคู่บารมีคู่หนุนคู่สร้างแล้วทำความดีมาด้วยกัน นะคะ ลองมองดูนะ แบบนี้ฉะนั้น ถ้าคุณสมยศทำในสิ่งที่อาจารย์พูด นะ แล้วเมียก็เป็นคนทำบุญทำความดีสร้างกุศล แล้วทำไมห่างกัน นั่นเพราะหมดบุญสัมพันธ์กันนะ คนเรา มันมีพบ แล้วมีจาก อยู่ที่ว่า จะจากเป็นหรือจากตายณตอนนี้ขอให้คุณสมยศ มีกำลังใจให้ตัวเองก่อน ถ้าคุณมีลูก เอาความรัก ที่เป็นพ่อ ที่ผู้ประเสริฐนี้ ที่ทำเขาเกิดขึ้นมา เอากำลังใจความรัก กอดลูกเยอะๆ ให้ลูกเยอะๆให้เขารู้ว่าเรา เป็นได้ทั้งแม่ ทั้งพ่อที่ประเสริฐ หาความสุขให้กับตัวเองก่อน